บอกเราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถบ้าน แท้สไตล์เดิมๆนะคะ สวยดูดีค่ะ แม็กก็สวยนะคะคันนี้ Isuzu D-Max Go Series Cab สองจุดห้า ดีเซลค่ะ รถกระบะปี ศูนย์เจ็ด เอกสารมีครบ ชุดโอนมีพร้อมนะคะ ภาษี หกเก้า เครื่องดี แอร์เย็น พวงมาลัยเพาเวอร์ กระจกไฟฟ้า ล้อแม็ก ยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ ช่วงล่างดี รถผู้ใช้ขับอยู่ประจำนะคะ อยู่ที่อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน ราคาตัดเงินสดนะคะ ราคานี้ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เป็นรถมือสองค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นัดดูรถก่อนตัดสินใจด้วยเพื่อความสบายใจของท่านเอง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ